อะไร
อ้าว เล่นอะไร
เออ
ฮะ
พ่อบอกพี่เนดื้อมาก
คุยกับพ่อแล้วล่าสุด
เนี่ยไปไหน ต้องเบสขับรถไปส่งค่ะวัน วันที่ วันที่ไม่วันวันที่แปดวันที่เก้าค่ะ ไม่งั้นก็อาจจะเป็นวันวันที่สิบเพราะว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าวันที่แปดที่เก้ามีหนูมีงานไลฟ์สดไหมถ้าหนูมีงานไลฟ์สดเดี๋ยวหนูขอไลฟ์ไลฟ์ที่นี่ก่อนแล้วก็ อาจจะเป็นวันที่สิบให้พี่เนไปส่ง ไปส่งแต่ว่าก็คือส่งอยู่บ้านไม่ใกล้คนหรอกค่ะบ้านบ้านไกลเหมือนบ้านบ้านบ้านพ่อเลยจงแบบไกลห่างไกลคนเลย
อืม
ใช่ค่ะค่ะ เนี่ยเขาถามว่าเอาไม่ยังไม่ได้ว่าเป็นว่าเป็นแฟนพี่เนแล้วเรียกพ่อได้เหรอเรียกได้ไหมคะ
เรียกได้เรียกได้ลูก
เรียกได้ เรียกได้ใช่ไหม
เรียกได้ครับ
<laughs> พ่อมีอะไรจะฝากหนูไหมคะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมคืออะไรที่เคยบอกหนูใช่ไหมคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เรารู้ เรารู้กันแค่สองคนนะคะ
ครับ
หนูยังไม่ได้บอกใครเพราะว่าที่บอกหนูมาหนูยังไม่ได้บอกใครเลยแม้กระทั่ง พี่เนหนูก็ไม่กล้าพูด
เออ
โอ้ยน้ำหนักเท่าเดิมว่ะ
<laughs> พี่เนออกไปหน้าบ้านไม่กล้าคุย
เออ
วินัยเขิน
เกินทำไมอ่ะ
วินัยเขิน
ครับครับ
ฮะ อ๋อทำได้ ทำได้ก่อนทำอะไร
พี่เนน้องถามหาอะไรพี่ไหนพี่โต้ง
ใคร
น้องไง
อ๋อ เฮ้ย ไอ้สอง สวัสดีครับ
ทำไม
ว้าทำไรแหล่งกลางนี่แหล่งกลางอะ
พูดพูดภาษากลางได้ไหม
ไปก่อน ไปบ้านพี่พูดพูดใต้ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
พูดใต้ไม่ได้ไปก่อนเดี๋ยวพูดภาษากลางก่อนเร็วทำอะไรอยู่
พูดพูดทำทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่
ภาษากลางไม่มันรู้แปลว่าอะไรอ่ะ
พูดแบบนี้
พูดยังไง
อ๋อ แต่อ๋อแล้วพูดภาษากลางไม่ได้นะ
แต่ก่อนพูดภาษากลางไม่มีภาษาใต้เลย
อ่า
เมื่อเมื่อก่อนพูดภาษาใต้ไม่ได้เลย
อ่า